ไล่เปิดห้องว่า คนที่เขาตามหาอยู่ไหม แต่ก็ไล่ดูแล้วมันก็ไม่มี
โดดเข้าห้องเลยเหรอ มันเปิดทุกห้องเลยมันจะเปิดทุกห้องหนูเลยเปิดอะอยากเปิดเปิดดูเลยเพราะห้องหนูมีเด็กหนูบอกไม่มีอะไรอยู่แล้ว
แล้วเขาก็เลยเดินหายไป
พัทยาบอกห้าหนึ่ง เจ้า
แล้วพอเขาเดินหายไปสักประมาณ
ห้าหนึ่ง
นาที ว่า เปิดจะเปิดแล้วเขาเปิดมาเขาไม่เจอใครเขาก็ไปทำอะไรห้องเครื่องหนูตรงห้องน้ำเลย แล้วเขาก็ไป
ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ตามมา เหตุเกิดที่ชะอำรอบแล้ว ชะอำเป็นรอบแล้วมาโดนที่แบงค์ ที่โจรไปชักอยู่ในห้อง
ที่เพื่อนหนึ่งเรือคนที่
ใช่
ที่โจรยึดบัตรประชาชนไว้
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าที่ที่ไม่จับกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
อ๋อผู้เลี้ยงจะเป็นของพวก
เดี๋ยวมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเข้ามามาเจ็ดโมงกว่าแล้วมันก็ออกไปประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมใช้เวลาแป๊บเดียว
แต่มันก็ไม่แป๊บนะแบงค์
เออมันก็เดิน ไล่เปิดตามห้องน่ะ
เออ
เนี่ยนะคนนี้แหละพี่เนี่ย
เขาว่าถือปืนนะพี่
เนี่ยคนนี้ถือปืนแต่พี่ดูนะมันจะมีปืนไอ้นี่อยู่นะ อันนี้ก็โดนไปหนึ่งทีเนี่ย ไอ้โดนไปสามทีเหมือนกัน
มันพูดไทยใช่ไหม
พูดไทยเลยพี่ไทยชัดจ๋า
ไทยชัดเลยอ่ะ
ไทยเลยอ่ะ อันนี้ เอออันนี้แหละคนนี้แหละอาหลังเนี่ย
คนจีนมั้ง
เห็นไหมเขาถือปืนเห็นไหมพี่
ไม่เมื่อคล้ายๆคนจีนไอ้ดิวบอกว่ารอบแรกที่มาถามว่ามีห้องเช่าไหมอ่ะ มาถามก่อนรอบแรกว่ามีห้องเช่าไหมหน้าตาคล้ายๆจีนแต่คน
ถือปืนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบเก็บเสียง
คนนี้ไม่เหรอที่ถือปืนอะเสื้อดำอะชุดดำอะ
ถือปืนทุกคนแต่อันเนี้ยถือปืนที่เก็บเสียงกระบอกเก็บเสียง
เข้าไม่ได้แต่ทำไมทำยังไงก็เข้ามาได้
ไม่เขาบอกว่าทีสองทีก็หลุดแล้ว เนี่ยเขาบอกทีสองทีก็หลุดเลย
ถือปืน ใช่ที่หนูเห็นอาจจะแค่สี
มันถือปืนทุกคน
ถือปืนทุกคน
ทุกคนเลยเหรอ
เหตุการณ์เริ่มจากมันมาถามก่อนค่ะว่า ที่พักมีห้องว่างไหม มีห้องว่างไหมใช่ไหมคะทีเนี้ยแล้วมันก็หายไปสิบนาที เสร็จแล้วมันก็มาถึงว่ามันก็ยิงยิงยางรถกันสามคัน พอยิงยางรถสามคันเสร็จปุ๊บมันก็พังประตูเข้ามาเลยค่ะพังประตูเข้ามาเสร็จมันก็มาตามหาคนชื่อมิ้น แล้วก็ไล่เคาะทีละห้องทีละห้องค่ะ แค่นี้ค่ะ
แล้วก็ทำร้ายไหม
อ่าทำลายทำลายผู้ชายทุกคนเลยค่ะที่ที่อยู่ที่อยู่ตรงที่อยู่ตรงเนี้ยคือทำลายทุกคนเอาปืนตีทุกคนแล้วก็ไล่ให้ไปหาคนชื่อมิ้นให้ตามหาคนชื่อมิ้นแต่ว่าทุกคนก็บางคนเขาก็ไม่ได้รู้จักรู้จักกับมิ้นเป็นการส่วนตัวบางคนก็ไม่รู้ว่าคนนี้ชื่อมิ้นก็คนก็โดนตีแต่โดนตีหมดทุกคนเลยค่ะมีหัวแตกสองคน ใช่ค่ะหัวแตกสองคน
แล้วเขามารถอะไรครับ
มาเอาผ่าสีขาวทะเบียนตองแปด
โอแปด
ตองก็ตองแปดไปเลยเอ้ยเออแปดสี่ตัวค่ะ
แล้วก็เข้ามาอาวุธเป็นไงครับ
อะไรนะคะ
อาวุธอาวุธเข้ามา
อาวุธมาทุกคนเลยค่ะมีปืนทุกคน มีปืนทุกคนค่ะ
พอไม่เจอทำไงครับ
อะไรนะคะ
พอไม่เจอคน
ไม่เจอปุ๊บทีนี้เหมือนเขาบอกว่าเฮ้ยมันโทรแจ้งตำรวจแล้ว เออกลับมาได้แล้วมันก็เลยกลับพอมันรู้ว่าเรามีคนโทรแจ้งตำรวจแล้วมันก็เลยกลับ
และเอาอะไรเอาเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเราไปมั่งครับ
ไม่ไม่มีอะไรออกไปเลยค่ะ ไปแค่ตัวมันแล้วก็ปืนของมันค่ะ
เอาแล้วบอกประชาชน
อ๋อใช่ใช่เอาบัตรประชาชนไปสามคนมีบัตรประชาชนผู้หญิงสองคนผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วเขาพูดว่าไงตอนเราบัตรประชาชนไป
เขาบอกว่าถ้ามึงแจ้งความนะกูจะตามไปยิงมึงยิงพ่อแม่มึงทุกคน
ครับ แล้วเขาไม่กลัวตำรวจเลย
เขาบอกว่าเขาไม่กลัวค่ะเพราะเขาเคลียร์ได้เขาบอกเขาเคลียร์ตำรวจได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ